สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เล่นเกม Minecraft กันนะครับ นี่คือ EP แรกนะครับ จะมี EP ต่อๆไปนะครับ ไปผู้ช่วยนี่คือผู้ช่วยนะครับ ไปผู้ช่วยตามผมมา ผู้ช่วย เดี๋ยวไปเอา กล่องรถ ผู้ช่วยตามมานี่ นี่ผู้ช่วย ผมมีของให้ผู้ช่วย นี่เลือกเอาเลยว่าจะเอากล่องไหนครับ
ต้องเลือกไปก่อน
โอเคครับแล้วก็เอาของในกล่องนั้นมา1ชิ้นครับ เอาอะไรก็ได้1ชิ้นเอาชีวิตรอด อย่าลืมเอาไอ้รถ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะอ่ะผู้ช่วยเอานี้ไป โอเค แล้วตามผมมาเลย ผมมีรางให้ ผู้ช่วย ได้เล่นหลายอย่าง นี่ผู้ช่วยมานี่ นี่อันแรกเลยผมให้ผู้ช่วยไปก่อน กดเป็นไหม โอเคไปเลย เดี๋ยวผมไปตาม โอ้ เดี๋ยวผู้ช่วยไปโซนระเบิดนะ ไป คือ ไม่รู้มันจะเด้งอะไรนักหนา เอา เกิดการผิดพลาด เอาผู้ช่วยเป็นไรไหม
ตอนนี้รังแดง โอเคตรงนู้นรัง
ไม่ค่อยเป็นไรใช่ไหม มาเก็บอุ้ย creeper ยิบแล้ว
วิ่งเก็บ
แล้วท่านผู้ช่วย วันนี้เดี๋ยว เอา
ใครก็ได้ทำติดหนู
ไปไหนแล้วนะ ขึ้นมา เอาโอ้ เดี๋ยวผมไปนอนก่อนแล้วกันนะ โอ้โห creeper อย่าระเบิด ที่ของฉัน
ตายแล้ว
อย่ามายุ่ง เอาท่านผู้ช่วย เขาตายแล้ว เดี๋ยวผมต้องแก้ไขสถานการณ์ก่อนแล้วฮะ นี่นะฮะ คือ ทางโทรศัพท์ของท่านผู้ช่วยเขาเกิด จะพังขึ้นมา โอเคเดี๋ยวผมขอแก้แป๊บนึงนะครับ โอเคเขาได้กลับมาเหมือนเดิมแล้ว
เราไม่มีของ
โอเคท่านผู้ช่วยเข้านอนก่อน ท่านผู้ช่วยไม่ต้องพูดอะไรนะ เดี๋ยวท่านผู้ช่วยอยู่นิ่งๆไม่ต้องพูดอะไร เดี๋ยวผมจะคอยสั่งเอง นี่เอาหยิบหมาไปคนละตัวก็ได้นะ ท่านผู้ช่วยอยู่ไหน ท่านผู้ช่วย อยู่ไหน โอเคไปเข้านอน ตรงนี้ รีบๆนอน อันนี้เราจะทำเป็น EP นะครับทุกคน ผมบอกไปยังเนี่ย น่าจะยังไม่ได้บอกนะ ความจำสั้นเลยนะ ไปครับท่านผู้ช่วยเราจะไปเนเธอร์กัน ท่านผู้ช่วยรออยู่บนนั้นก่อน อย่าขยับนะ เฮ้ ตกลงมา ถ้าไม่ใช่โหมดสร้างสรรค์มันก็บินไม่ได้หรอกครับ ไปท่านผู้ช่วยเอาหมาไปคนละตัว
โอเค
ผมเอาตัวนี้แล้วกัน
เราเอาตัวนี้
ท่านผู้ช่วยไม่ต้องพูดอะไรหรอก ขออภัยเสียงรบกวนนะครับ ไป เอาอย่าไปตีหมามัน เอาแล้วไง ไปกับ โอ้โห โอเคท่านผู้ช่วยเกิดมาใหม่แล้ว นี่ใครที่ยังไม่รู้นะครับว่า ผมทำแบบนี้ได้ยังไง นี่ ผมจะไปสอนนะครับก่อนอื่นกดเข้ามา แล้วก็กดรูปคอมเลื่อนลงมานี่เห็นสองตัวนี้ไหมครับให้กดเป็นตัว C ขอบคุณครับ อาจจะรวดเร็วนิดนึงครับ เพราะตอนนี้ผมอัดอยู่ตอนคืนนะ ท่านผู้ช่วยตามผมมาผมจะพาไปดินแดนแห่งนรก ท่านผู้ช่วยเห็นหลุมนี่ไหม ผมเตรียมกับดักไว้หลายอย่าง ท่านผู้ช่วยทางนี้อย่าเพิ่งไปเอาของอะไร เร็วเร็ว เร็ว ตามผมมา กินแอปเปิลทองก่อน ไป โดดลงไปในหลุมนี้ นี่ตายเหรอครับ โชคดีที่กินแอปเปิลทองไว้ โอเค เอ๊ะ เต่าที่ผมเลี้ยงไว้หายไปไหนอะ เฮ้ย เต่าที่ขี่รถเล่นอยู่แถวนี้ โอ้ คุณผู้ช่วยลองขึ้นไป อย่าปิดล้างสิ ขึ้นไป ขึ้นไป โอ้ย โอ้ งั้นเดี๋ยวผมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ